มาห้องน้ำนี่หว่า
<laughs>
ทางไหนไปทางไหนวะเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้ห้องปาร์ตี้
เออธุรกิจอันนี้
เป็นด้วยซี่
<laughs> มาไปกินเหล้าสักหน่อย
กดเมาส์ ตามมันบอก ไปเต้นด้านในดีกว่า
<laughs>
มัวบานงานเนาะ เต้นไหนดี โหมองกันไม่เห็นเลย
อ่าไอ้เหี้ยอย่าว่าแคสอีกนะ อืมมันเช็คไฟล์เกมยังไงวะเนี่ย
เออ เออ เข้าไป Steam อะแล้วคลิกขวาที่ตัวเกมอะ
แต่กูไม่ได้ซื้อใน Steam
โอ้ shit อันนี้ไม่รู้ละ
นั่นน่ะสิปัญหา ถ้ากูแคสไปสองรอบอะ
อ่า
อยู่โรงงานยาคูให้นิวพามาให้นิวพามา
โอเคเดี๋ยวเรียกรถแป๊บนึง เรียกแก๊ปก่อน
แจ็คแก๊ป
เพราะว่ากูมีรถส่วนตัวกูละ ซึ่งนิวก็รู้น่าจะรู้อยู่ว่าเป็นรถที่อะไร
โอเคมาละ
มันคือรถวิ่งงาน
อ๋อ
อ๋อไอ้นี่ขับชนกูเอ้าไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้โน้ตไอ้เหี้ย
ไม่กูกินไวน์มาแล้วกูเมาแล้ว
เออไอ้เหี้ยสมควร <laughs>
ก็ยังโดนชนพอดีนะ
สมควร กูบอกเลยครับว่าสมควร
ขนาดสองเป๊กเองนะ
สองเป๊กรถแม่งก็เลี้ยวเองนั่นแหละ
สม
อันนั้นอันนั้นชนชนไปละ
เอ้ยถามได้หน่อยดิ
แม่งเมาจริงเลย
ถามได้หน่อย
ว่าว่าว่า
อะไรอะอะไร
ไอ้คำว่าสองเป๊กมึงเนี่ยสองเป๊กนี่คือเป๊กหนึ่งเนี่ยใหญ่ขนาดไหน
โอ้โหใหญ่เลยแล้วเพื่อน
แบบเท่าเท่าอ่ะกี่ลิตรดีกว่าเป๊กหนึ่งมึงเนี่ย
สิบลิตร
นะ
เป็นลิตรอะ
โอ้โหเชี่ยมึง
หลายลิตรเลยอะ หลายลิตรเลยเออ
เออไม่แปลกใจแหละ
แล้วแม่งเมารถชนเนี่ย
อ่า ครับผม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้เป็น
ต้องขับสายสาย
คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พี่ทิวมาเล่นด้วยนะครับเพิ่งซื้อมาเลย จี ที เอ นะครับสำหรับพี่ทิวก็
เพิ่งจ่ายเงินไปวันเนี้ย
ใช่ใช่พี่ทิวพูดพูดเปิดคลิปให้หน่อย
เปิดคลิป
โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Demon Black นะก็ คลิปนี้คลิปแรกที่มาเล่น จี ที เอ กับ พวกนี้นะ ก็เพิ่งซื้อใหม่ไปเลยวันนี้ ซื้อไปประมาณเจ็ดร้อยสี่บาท
ที่จริงมันมีอันสามร้อยสองร้อยถ้ามันเห็นอะ
แพง
มันลดราคาในเว็บ จี ทู อ่ะ นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างในนู่น
ข้างใน
ไม่เป็นไรว่ะจ่าย wallet เรียบร้อยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ่ายก็จ่ายไปแล้ว
กูก็ซื้อบอลเลย นี่นี่นี่ข้างในเนี้ย
จ่ายราคาเดียว
อ๋ออ๋อ
ทิว ทิวเอาไปเอาไปเข้าไปเอาเลยคันข้างใน
อะไรบิ๊กไบค์เหรอ
เออเพราะว่าคันนี้กูยังไม่ได้ขับตอนเนี้ย
อ๋อโอเค นึกว่าแอร์ล็อก
เอ้ยไปทำงานเปล่า
คลิปแรกพี่ พี่ถึง ทำงานอะไรดี
ทำงานทำงานอะไรดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงเก็บรถป่ะนึง
ไป ที่ที่ตามมาตามมา
โอเค
กูกันให้อยู่ไป
ไอ้นำโอเค
แต่ตามขับตามกูมา
ได้ได้ได้
รถกูแรงรถกูแรง
เออ
เฮ้ยรถกูคันนั้นออกจะแรงไอ้เอ้ยมึงเบรกก่อนนะ
เกือบชนท้าย
ชนไปแล้วด้วยเมื่อกี้ จะว่าไปแล้วมึง
เพราะว่ามันไม่ใช่รถกูไงเพื่อน
มึงติดบ o ลตี้อยู่นี่หว่าทิว
เพื่อ
พันหนึ่ง
ไม่คุ้มอ่ะพันหนึ่ง กูมีตังค์อยู่ตั้งล้านหนึ่งทำไมกูต้องไปเอาตังค์แค่พันเดียวด้วยวะ
เงินทุกบาทมีค่า
ตามมาทิว
อ๋อขับชนอะไรนะ
อ่ามันคือสิ่งที่เรียกว่าป้าย
เออ ร้องห้ามขับชนเนี่ยไม่ใช่รถกู
เออเอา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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็เอาไปซ่อมอยู่ดีเบรกจ้าเบรก
อันไง ชนท้ายเรียบร้อย
นี่ชุดกูเท่ป่ะทิว
ในใน บี เอส เค
นักบินครับ
อี
โอเคเชิญไปละ เออเออวิธีเข้า mission กด เออเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ enter รัวๆเลย
ฮะไอ้ยมันอันกลางอันกลางไม่ใช่เหรออันกลางที่มันจะเป็นอะไรอะ
อ๋อ
mission mission อะไรอย่างหนึ่งหรืออะไรแต่เอาอันเป็นมันเป็นอันกลางอะกดเข้าไปอะ
ฮะฮะ
เดี๋ยวซื้อเกาะก่อน
เซเล็ก กดเซเล็ก รัวๆนั่น
โคตรตึงอะครับพี่พี่ทิวเราโคตรตึงอ้าวออกมาอะทิว
กดผิดแน่ๆเลยดูทรงละ
อืม
เชิญใหม่เชิญใหม่เชิญใหม่
อ่ะเจอไปละ
เหมือนกับตอนกูเล่นแรกๆไอ้เหี้ยกดผิดมันว่าเล่นเลย
อืมกดกลับไปละ
โอเคซื้อเกาะด้วยนะ
โอ้แต่ละอ่านอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
Heavy Armor
ปึกเลยครับ
เออเออเออซุป
ปึกเลยครับ
super heavy armor
ปึกเลยครับตอนนี้
ถามจริงทิวถามจริง
ว่า ว่าไง
รอรอนิวมันกดอะ
โอเคไป
อยากอยากให้ ไทยเล่นคาสิโนได้วะอยากให้ประเทศไทยเล่นคาสิโนได้ แต่ว่าน่าเสียดายมันบล็อกไอพีไม่ให้เล่น ต้องต้องใช้ วี พี เอ็น ไป
อ่าฮะ
ภารกิจนี้อ่ะ
คนธนาคาร
ใช่
มีแมสด้วยไอ้เหี้ย ชั่วโมง
เอ้ยทิว
ว้าวว้าวว้าว
จะบอกว่า อ่า เนี่ย ในด่านเนี้ยกูเคยเจออาถรรพ์มาแล้วนะเว้ย
อืม
ศัตรูไม่ spawn อัดหน้ากูเลย
อันนี้คนละ mission กันนะ
อ้าวเห็นรถคันเดียวกัน
เออแค่รถคันเดียวกันได้เฉย
อ๋อเหรอ
อืม รถคันเดียวกัน
ฮะใช่เหรอ
ใช่ใช่อันนี้คนละ mission
ตามมาทิวขับตามมาเลย
เชฟอะ
เดี๋ยวกูดิฟโชว์ ระวังชนด้วย
อ๋อดิฟ อันนั้นไง ดิฟเรื่องชนท้ายพอดีอ่ะ
เอาละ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 พี่พี่ทิวเรานำแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาวิธีแซงนะครับผม
<laughs> โคตรหนัว
ไปแล้วกู
แต่เมื่อกี้ทิวออกลายแข่งไปแล้ว เอาตรงๆกูเป็นคนที่เล่นเกมแข่งรถแล้วกูยึดลายแข่งมากเลยอะ
Hey, babe, we moving on that job?
ทิวเปิดซับยังเอ้ยถึงเปิดถึงเปิดมามันก็อ่านไม่ออกอยู่ดีอะโทษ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 ลืมลืม
เออแน่นอน
เลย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 
ไอสัตว์ แมปหลอกลวง
Call you back in a second.
เออเออเอาเหอะทิวเพราะว่าตอนแรกกูเล่นเกมเกมส้นตีนในครั้งแรกก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแหละ
<laughs> ไปเข้าไปเลย
เออดีละจะได้มีเพื่อน ห้องลูกกู
อ๋อให้ขับเข้าเหรอ
ไม่ถึงขับรถเข้าเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เข้ามาเลย
เอา แล้วกูจะจอดทำไมล่ะ
You know the buy the recipe. Ain't enough we raiding the I A motherfucking A for his punk ass.
แป๊บนึง
He got me out here shaking hands with his punk ass friends and shit.
เออ รถโคตรฝืด
นะ รถคนอื่นเมื่อเทียบกับรถกลัวนะ
We gotta keep this fool in our pocket, or it's no paycheck. Then we gotta rob this motherfucker too. Just have him call me when you find the guy, all right?
ทางไหนวะ
โอ้ทำไมแบบ มันท้าทายจังวะ
เราต้องเรากูต้องไปทางไหนเนี่ยนิว
ทางไหนก็ได้เพราะสุดท้ายก็จะออกมาที่เดิมอยู่ดีออกมาที่เดียวกันอยู่ดี
อ่ะมันท้าทายจัดเลย โคตรท้าทาย
ไปทิวแยกกันเลยไปทิวแยกแยก อยากไปทางไหนก็ไป
บ้ามือใหม่ก็ต้องตามดิคุณอย่าลงอย่างเดียวแล้ว
อ่ะนิว confirm ว่านิวว่าสุดท้ายก็จะมาจบอยู่ที่เดิมอยู่ดีก็แยกกันเลยจบ
กับชนท้ายมิกกี้
เอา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 เฮ้ยไม่ใช่รถกูมันเป็นรถ mission
เออดีละ
วันจะหัดกัน
อะไรนะวันนี้หัด
<laughs> เออ
ยกอกอึ๊บ
ฮะไม่ใช่ตะเบะเหรอตะเบะอ่ะเออตะเบะไม่ใช่ตะเบะเหรอ
มันเล่นได้เป็นสองอย่าง
กุญแจหัดอ่ะ
ไป cover พี่พวกเคียนี้ไม่จะยิงเรา
เอ็ม วี ทำ เอ็ม วี
<laughs>
Well, there goes the element of surprise, y'all.
ผม
This gonna be a hard fight. The interrogation cell's upstairs.
สามดาวเลย เชี่ย
Soon as you find that dealer, you call K, all right?
เออกด Q cover นะ เชียร์จะเอา shotgun มาว่ะ
มันไม่มีไง shotgun อ่ะ
ไม่ไม่มันเปลี่ยนเซตอาวุธได้
เออแล้วมึงไม่เอามาหรอเพื่อน
ไม่รู้ไง
ย่อย่อย่อกดตัวอะไรวะ
ไม่มีย่
<laughs> ไม่มีย่อใช่
เอาเหรอ
มีแต่ย่อง
ย่อ
อย่องกด control
ยอ
เดี๋ยว reload นะเนี่ย
ฮะ
กูกด reload
โอเค
You close?
แจ้งไว้ให้ ทราบ
Soon as you get in there, hang up and call K, alright?
โอเคหลังเคลียร์
แอบเสียวสันหลังอยู่เหมือนกัน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเล่นเดี๋ยวกูไม่ต้องเสียสันหลัง
เสียเสีย เสีย
เนี่ยตัวตัวมึงเด่นสุดเลยทิว เพราะว่าตัวมึงสีอันนี้คนเดียว คนอื่นโทนโทนดำโทนมืดมึง
อื่นโทนดำมืดหมดเลย
จริง
คนขี้เกียจแต่งตัวเออเป็นไง
ๆเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่ามันขายเป็นเซนนะเว้ยชุดกูเนี่ยของกูซื้อมาหมื่นกว่าหลายหมื่นอ่ะ
อืม ตบหน้า
ถามจริงหมัดมึงทำจากอะไรเนี่ยก้อนอิฐเหรอ
อี
เลือดกำเดาไหลเลยเนี่ย
อยู่แล้วที่ my dog วิกป่ะเนี่ยวิกพูดอยู่ป่ะเนี่ย
<laughs>
ได้ยินคำว่าหมาแล้วไอ้เหี้ยกูนึกถึงวิกคนแรกเลย
All right, you got it. Now look at that motherfucker. Make sure he never forget your face and get the fuck out of here.
<laughs> นิวไปขู่ไปขู่เขาอ่ะ
ตบหน้าไม่พอ
ทิว ทิวเดินออกแบบติ่มมากเลยอ่ะ
ป่ะ
ใครโทรมาวะ
เอ้ยแม่งสปอนต่อหน้า
You better
เฮ้ย
อีกแล้วไอ้เฮีย
where you came. Shit, that's K calling.
โน้ต
How'd it go, babe?
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมี
What up, though?
ลูกซองเราเก็บลูกซองมันมาได้ปะ
We got this food.
We know where we headed?
ไม่ได้อ่ะ
Oh, yeah. Our field agent out there got it in black and white. We just gotta hit the road.
How's the party going?
เนี่ยดูคอมแป๊บ
Shit, I wish my ass was getting shot at while moving up the gears on my motherfucking Hellfire instead.
โอ เคข้างหน้ามี
But you know,
สอง
I'ma stay on the line with y'all.
Aha.
ดาว
Cool.
มีมาเพิ่ม
เคลียร์
สอง cover ดาวสอง
ไม่มีสิครับ
แล้วหลังมาอีก
มีเหรอ
โอเคเคลียร์ละ ใช่ไหม
เสียวอยู่นะ โอ้กดไม่ได้ละ
เนี่ยมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
ได้แล้วล่ะ
ไปลุยอันนี้ขึ้นคันเดียวกันเลยก็ได้
เออ
Now,
ง่าย
it should come as no surprise the cops got a fast
ๆเร็วขึ้นรถเออ
โอเค
time when you raise the fucking I
เอา
อ้าว
A A.
เดี๋ยวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
Get your foot on the gas, get the hell above ground, and then lose them.
ตายเฉย
โอ้โหแม่ง เกิดการโดนตีนซะด้วย
We're gonna show these fools what a response time is.
เอาแล้ว ตายแล้ว
มาละมาละมาละ
มาเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้
อ้าวชิบหาย
ตายตายตายไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
เกิดคนละที่อ่ะ
เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่เดี๋ยวตาหน้า มึงมึงคอยดู skill play พวกกูแล้วกัน
เนี่ย
skill play ที่ไม่ใช่การขับรถไต่กำแพงแบบไร้ฟิสิกส์แบบนี้
อืม ต้องรับชมใช่ไหมนะ
เออแล้วก็ไม่ใช่การขับรถแบบพลิกคว่ำด้วย
เอ๊ะ
Y'all got the location for the recipe, remember? Get over there.
ไปเลยเนี่ยไปเลยไม่ต้องห่วง
And lose the police while you at it. Let's see some driving, y'all. Hey, Kate, so this Madrazo punk is cool? I think I heard his daddy.
เอาไปใกล้ๆ
He ain't cool, but he gonna be cool if you get my meaning.
ถึงที่หมาย ปุ๊บมันก็จะบอกให้เราห นี ตำรวจ
He the kind of motherfucker that gives you money
แน่นอน
ยิง
just so you know he don't need it.
กู เหมือนกูจะยิง โดนล้อมันนะเพราะมันเลี้ยวช้า
Shit, we should do some more work for this fool.
Yeah, well, you know, he on the lookout for friends, you know.
อ่าฮะ
Not just his daddy's crew.
โอ้ชิบ
That's what
มึงคิดว่า
หายละ
he done.
And we ain't gonna disappoint.
โอเคอันนี้ฝากกันไว้ให้หน่อยนะ
All right, but when you get there,
ฮะ
ฝากกันให้หน่อย
keep your nose to the ground. This shit ain't gonna be just laying around.
กัน ได้เดี๋ยวจัดให้
Probably buried somewhere.
ตำรวจมาอีกสองคัน
โอเค
ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าพ่อมึง
แม่งฝังไว้ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอละ
โอเคตายละฮอมาฮอมา
โอเคกำลังเก็บกำลังเก็บ
กำลังหาวิธีสอยมันอยู่
ปึ๊บได้แล้ว
You got it? Who just leave this shit lying around like that?
แม่งยิงเบาจัง
Someone who's gonna get the I A A all up his ass.
วะ
Now get up here to the meet. Let's get ourselves paid so I get the fuck out of this park.
โอเค หอล่วงหอล่วงหอล่วง
โอเคมามาเลย
ยิงแค่ล้มก็พอไม่ต้องยิงเอาตายอะเพราะแค่เนี่ยไม่ขนามือกูหรอก
<laughs> ก๊อปเมื่อวาน
ไม่ขนามือกูหรอก เออว่าแต่ทิวยังไม่เคยเล่นใช่ปะตีกลับอะ
ได้แล้วก็เพิ่งได้เกมมาที่แบบนั้น
อ๋อ เฮ้ยขอขอสามขอขอโซโล่ดิโซโล่โซโล่โซโล่ให้ฟังดิ
แล้วแม่งปัง
แต่เราไปหนึ่งเลี้ยวก่อน
โซโล่หรือสามชาก็ได้จัดมา มึงบีบคางเลยก็ได้ไหมเหยียดแต่พัง
<laughs>
Hey, can we hurry up out there?
อืม เสาไม่ทำจากเชี่ยอะไรวะ
ไล่เบา
Lose mama gonna find me.
<laughs> เสาไม้แม่งอึดกว่าเสาเหล็ก
She trying to make me lemonade shit.
อืม
I think she
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันชนหลังมึงจะไปนะเพื่อนดูทรงอะ
You are not taking one for the team, K.
ไล่เบาไล่เบา
โอเคเดี๋ยวนะคือกูเล็งไว้ก่อนก็คือจะมีแค่
Working is hard work,
ตอนที่อยากได้ก็จะมีแค่
I earned my cut today,
โรงเก็บเครื่องบินเครื่องบินแล้วก็ซีวิกที่อยากได้มีแค่นี้เออ
อ่า
ซึ่งมันน่าจะใช้ตังค์ไม่ต่ำกว่าห้าล้านอาจจะไม่ต่ำกว่าห้าล้านเพราะเครื่องบินกับโรงเก็บมันก็ปาไป ห้าล้านกว่าแล้วอะ
อ่า
ซีวิกก็สี่แสนห้าแสน แต่เป็นสี่ที่นั่งเอาไปแต่ง เออก็ต้องแต่งอีกเครื่องบินมันแต่งได้ปะ
เออเหมือนจะทำสีได้อย่างเดียว
อือฮึ
อ่า lose the cop ไอสัตว์
Hey, I can hear them sirens from here. They'll be bringing the cops to this house.
ขึ้นเขาเลยทำไมทิวดูเงียบๆจ่อยเลย
เขาก็ตายแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องซีเพื่อนพวกกูตายมาจำ
กำลังมองอ่ะ
พวกกูตายมาจำกูกับนิวเนี่ย โดยเฉพาะตอนขี่เครื่องบินแล้วให้นิวขับเนี่ย
แม่
โอ้
ขึ้นฟุตหน่อยเฮีย
ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เงี้ยวชิบหายละ
เฮ้ย เอา เอาเฮ้ยเดี๋ยวปกติมันจะ มันจะลงสุดเลยไหมมันจะลงแล้วมันก็วนขึ้นมาอีกรอบนึงไม่ใช่เหรอ เอ้า
เออ
โอเค
โอเคเรียบร้อยละ
เอ้ยรอกูด้วยครับพี่
Hey, no sirens. Sounds like you lost.
ทิ้งกัน
Now get up here. Drop that shit off.
แต่นะคอนโด ผมคิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผมควรทำในตอนนี้ คือการดูพื้นที่เหลือสี่สิบหกจิก
I'm gonna wait out front for y'all, okay?
ในคลิปคลิปหนึ่งกู อัดกูน่าจะ อัดไม่ถึงสี่สิบหกจิกหรอกมั้งถูกไหม
See you in a sec.
อ่า
หรือว่าถ้าเกิดกูอัดได้ถึงสี่สิบหกจิกนี่เป็นไงวะเนี่ย
สิบชั่วโมง
คลิปนั้นต้องยาวกี่ เออคลิปนั้นไม่ต้องยาวขนาดไหนวะ แล้วต้องทำอะไรต่อ
เออเข้าบ้านไอ้นี่
ต้องบึมบัมไหม
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง
โอ้รถสวยนี่หว่า
นะ
เออบ้านสวย
เอ้ ยแมคลาเรนคันนี้แมคลาเรนสักรุ่นหนึ่ง กูดูจากหน้ากูก็รู้แล้วว่าแมคลาเรน น่าจะ พี วัน จี ที อาร์ ไหมไม่ดิ หน้าไม่ใช่ พี วัน เป็นหน้าอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นพี
เรียบร้อย
วัน
อยากเป็นคนดู
ห้าหมื่นเลยเหรอ
โอ้
อุ้ย
ผมได้แสนหก
ห้าหมื่น
ได้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่นก็เยอะ
ไปซื้อหมวกกันน็อก
<laughs> ซื้อหมวกกันน็อก